ป๊าดเสียงน้ำตก เสียงน้ำตก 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 ป๊าด เออเออเออ น้ำตกตาดฟ้า เดินเข้ามาสามร้อยเมตร โอ้โห สวยจังเลย จะไปทางไหนเนี่ย อืม เอ้ย โบกมือโบกมือนะ ดุกดุย ทักทายกล้องหน่อยสิคะ น้ำตกค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลย ป้า มันตกมาลงมาใส่ได้ศอกเฮ้ยดูสิ บรรยากาศรอบๆน้ำตกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ